โอเคเรามาต่อนะคะ อันนี้คุณสุทำโซ่7แล้วเห็นไหมคะโซ่7นะคะ แล้วเราเวลาเรามาล็อกตรงนี้เห็นไหมคะที่คุณสุทำเมนไว้เนาะ แล้วเราก็ทำโซ่5ไปนะคะ โซ่5ไปแล้วก็ล็อกนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ คุณสุจะทำประมาณสัก3รอบดีไหมคะ คุณสุอาจจะทำ3รอบเนาะเพราะคุณสุจะไม่เอายาวมากนะคะ คุณสุก็เลยจะทำ3รอบ แต่หมายว่าสุ ถ้าเพื่อนได้ จุดเริ่มต้นที่ทำแล้วก็ได้ เมนแล้วว่าทำยังไงไปกลับยังไงอะไรเงี้ยเพื่อนได้เป็นโซ่5แล้วเพื่อนไม่น่าจะ เพื่อนถักก็น่าจะไปได้แล้วเนาะไปได้แล้วที่จะทำลายอะไรก็จะน่าจะคล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะทำเป็น แขน กระบอกดีไหมคะหรือไม่ก็ แขนกระดิ่งดีไหมคะ ให้เป็นทางการหน่อยดีไหม เสร็จแล้วก็ ชนฝั่งนี้แล้วนะคะ มันก็ง่ายๆนะ เอาโซ่ 5x โซ่ 5x ตามห่วงเพื่อว่าให้มัน ยาวลงมาหน่อยหนึ่งเพื่อเราจะทำดอกแค่นั้นเองนะคะ1 2จบแล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้ทำ5นะคะแล้วเราก็ เข็มลงนี้เห็นไหมคะที่เราทำห่วงไว้นะคะ แทงลงไปนะคะดึงมา เห็นไหมคะก็จะเป็นเมนของเขาละนะคะ เป็นเมนตัวจบสองข้างเนี่ยเห็นไหมคะ มันจะมีเมนของเขาไว้นะคะ เป็นเมนไว้นะคะ ถ้ามันยาวไปเราก็ทำถ้ามันนั้นเราก็ ทำเป็นโซ่ แต่เราไม่ทำขาเนี่ยเพราะเราทำขาไว้แล้วโซ่สี่ดีกว่ารู้สึกมัน หย่อนๆนะคะ อันนี้ทำแล้วเราก็จบเนี่ยเลยนะคะลืมไปว่าเราทำเป็นจุดจบของเรา นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกนะคะ พลิกมาเห็นดุกใช่ไหม พลิกมาเราก็ขึ้น5 1 2 3 4 5นะคะ เอา6คุณสุเอา6ดีกว่านะคะ เสร็จแล้วเรามาเกาะตรงนี้อีกอะไรเงี้ยนะคะรู้สึกมันจะเคไปถ้าเคไปเราก็ลดแต้ม เอา5เลยกันนะคะ ให้มันเขไปเลือดแต้มนะคะ1 2 3 4 5ก็วิ่งไปแต่เนี้ยนะคะเห็นไหมคะมันจะมีเมนนะคะ แถวมันก็จะตั้งฉากไปนะคะเห็นไหมคะคุณสุก็จะ ได้ประมาณสัก ส่วนตัวนี้คุณสุทำแค่2 รอบรอบที่3สุก็ขึ้นดอกแล้วนะคะแต่คนนี้คุณสุก็จะทำอันนี้แถว3คุณสุจะทำ3รอบนะคะเมื่อกี้รอบที่2เนี่ยอันนี้เป็นรอบที่3นะคะคุณสุจะทำ3รอบนะคะ นะคะคุณสุทำ3รอบแล้วคุณสุก็จะทำดอกอีก กลับมาทางที่ถูกต้องนะคะ ทางหน้าคุณสุถึงจะทำ เพื่อนพยายามถักไปกลับให้มันได้ทางที่ถูกต้องนะคะ ทางถูกต้องคือด้านหน้าแหละค่ะอันนี้มันอยู่ด้านหลังอยู่นะคะอันนี้คือพลิกไปกลับด้านหลังอยู่นะคะ เพื่อนก็พยายามทำไปกลับให้มันได้มาถึงด้านหน้านะคะแต่จีแถวก็ไม่เป็นไรนะคะก็ ค่อยขึ้นดอกนะคะค่อยขึ้นดอกนะคะ อันนี้คุณสุกำลังจะทำแถวที่ ห่วง5แถวที่3นั่นเพราะแถวที่4ก็จะเป็นด้านหน้าแล้วนะคะ พอเป็นด้านหน้านี่เราก็ขึ้นดอกได้เลยนะขึ้นดอกได้เลยนะคะ เห็นไหมคะเสร็จแล้วเนาะ ง่ายๆนะคะง่ายๆนะ โซ่5นะคะ โซ่ 5x โซ่ 5x เนาะ มันไม่ต้องถักช้าแล้วโซ่ 5x เนี่ย คือรู้กันละ <laughs> ในคนถักโซ่5แล้วก็ x นะคะถ้ามาบอกว่า1 2 3 4 5โอ้ไม่ใช่แล้วเนาะเราก็เป็นกันหมดทุกคนละ1 2 3 4 5อ่ะจบแล้วนะคะเราก็ล็อกตรงไหนคะแล้วก็จบตรงนี้เลยนะคะ จบลงโซ่นะคะให้เขามีเมนไว้นะคะ จบไปนะคะ จบไปนะคะล็อกก่อนนะคะแล้วก็พลิกกลับมาตอนนี้เรามาอยู่แถวที่ถูกต้องใช่ไหมฮะเราอยู่แถวที่ถูกต้องแล้วเนาะ ถ้าแถวที่ถูกต้องเราจะทำไงตอนนี้เราจะทำดอกแล้วเนาะเราทำดอกแล้วแล้วก็ เข้ามาข้างใน1 2 3นะคะ ขึ้นดอกเลยนะคะ ขึ้นดอกเลยแล้วกันเนาะ จะเอาเมนเลยหรือเปล่าคะ เอาขึ้นดอกเลยแล้วกัน หรือจะทำห่วงก่อน มันแล้วแต่เราแล้วกัน ทำ1 2 3 4 5 6 7นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ก็ได้ x นะคะ 1 2 3 4 5โซ่5ออกอะไร x แล้วก็เว้น2นะคะ เว้น2ห่วงแล้วก็ x แล้วก็ เราก็ทำโซ่ในแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บนะคุณแม่สุอัดวีโอแป๊บหนึ่ง เนี่ยเราก็ ทำดอกคุณสุก็จะ drop แค่นี้นะคะเพราะว่า มันไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเพื่อนก็ทำลายพัดธรรมดานะคะทำตามใจเลย1 2 3 4นะคะคุณสุทำขา8นะคะสับปะรดขา8แล้วก็กั้นด้วยโซ่2นะคะโซ่5 2 2ห่วงนะคะ โอเคนะคะ โอเคเพื่อนก็ทำแบบนี้นะคะทำไปนะคะ ทำไปให้มันชนตรงนี้แล้วเราก็จะทำลายก็ทำไปอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะคะสวัสดีค่ะ